ขอกินก่อนนะมาจ่ายทีหลัง ซิลินดองกะหล่ำปีม่วง ดูสีดิ สีสวยมาก เห็นชัดไหมเนี่ย ซิลินเคยดองกะหล่ำปีนะคะ ปรากฏว่าสีมันซีดไม่สวย แต่อันเนี้ยคนดูบอกว่าสูตรผักดองสามรสของซิลินน่ะ ใช้สูตรนั้นเลย แล้วก็เวลาเอามาดองกะหล่ำปีม่วง ให้ใส่น้ำมะนาวลงไปด้วย เนี่ยซิลินก็เลยลองทำดู ปรากฏว่าสีมันไม่ซีดเลย แล้วสีมันเข้มสวยมาก ซิลินก็เลยเอามาใส่ถ้วย แจกลูกค้า เพราะกินไม่หมด <laughs> สวยมากดูดิ เลิศอะขอบคุณมากนะคะที่แนะนำ
Bonjour.
Bonjour. Oui, monsieur.
Est-ce que vous pouvez me noter deux nems? Je vous paye samedi prochain.
D'accord. Quel nem vous voulez? สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รัก เช้าวันอาทิตย์นี้นะคะ Sirin มาขายของตามปกติค่ะ วันนี้เอาข้าวผัดแล้วก็ข้าวผัดกุ้งมาขาย ข้าวผัดกุ้งกล่องนี้นะคะ 9.5 ยูโรค่ะ ในระหว่างที่ขายตามปกตินั้นก็จะมีผู้ชายท่านนี้นะคะ เขามาซื้อปอเปี๊ยะ 1 อันเมื่อตอนเช้า ขออุ่นให้เลยแล้วเขาจะได้กินเลยนะคะ Sirin ก็ขายไปให้ตามปกติในราคา 1.6 ยูโร สักพักนะคะ ผู้ชายคนนี้เขาก็กลับเข้ามาอีกค่ะ เขามาบอกว่า ขอปอเปี๊ยะก่อน 3 อันลงบิลได้ไหม แล้วเขาจะมาจ่ายสัปดาห์หน้า ตอนที่เขาพูด Sirin ได้ยินไม่ถนัดนะคะ Sirin กลับเข้าใจว่าเขาจะจองปอเปี๊ยะสำหรับสัปดาห์หน้า 3 ชิ้น Sirin ก็เลยขอชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เขาไว้นะคะ Sirin ก็กำลังจดอยู่ พอ Sirin จดเสร็จแล้วนะคะ เราก็คุยกันเหมือนลูกค้าปกติ ก็คุยกันเรื่องสภาพอากาศนะคะ วันนี้อากาศไม่ดีเลย ฝนก็ตก แดดก็ไม่มี เขาก็เริ่มคุยเรื่องของเขานะคะ ในใจ Sirin ก็คิดว่าทำไมผู้ชายคนนี้คุยเก่งจังเลย จองเสร็จแล้ว Sirin จดเสร็จแล้วทำไมยังไม่ไปสักที ระหว่างที่เราคุยกันไปนะคะ Sirin ก็ได้กลิ่นค่ะ เป็นกลิ่นแอลกอฮอล์นะคะ กลิ่นแรงมาก ท่าทางเขาเหมือนจะเป็นคนที่ติดดื่มอะค่ะ ดื่มจนกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวเป็นกลิ่นแอลกอฮอล์ คุณผู้ชมพอนึกออกไหม และเมื่อกี้ Sirin เพิ่งทอดเกี๊ยวทอดนะคะ Sirin ก็เลยหยิบเกี๊ยวทอดให้เขาชิม เหมือนลูกค้าปกติทั่วไปเลยคุณผู้ชม Sirin ก็นึกหน้าอยู่นะว่าคนนี้ Sirin ก็เคยเห็นนะ เขาอยู่แถวๆเนี้ยแหละ แต่ไม่เคยมาซื้อ Sirin กินเลย เขากินเกี๊ยวทอด Sirin เสร็จแล้วนะคะ เขาก็ยังยืนอยู่หน้าร้านต่อ ก็ไม่เห็นไปไหนสักที Sirin ก็เลยมาทำงานของ Sirin ต่อนะคะ ระหว่างที่ Sirin ทำงานไป เขาก็พูดของเขาไป Oui, pas mal. Pas mal.
ผ่านไปได้สักพักใหญ่นะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็เริ่มทยอยมาซื้อของแล้ว แต่ผู้ชายคนนี้ก็ยังยืนอยู่ตรงหน้าร้านคุณผู้ชม Sirin ก็ไม่เข้าใจเขายืนรออะไรหรือว่าเขาจะอยากดูเราทำงานเนาะในใจ Sirin คิดอย่างนั้นนะตอนนั้นน่ะ และในที่สุด เขาคงทนไม่ไหวเลยพูดขึ้นว่า Comment?
Vous pourrez les faire chauffer un peu, mes nems, s'il vous plaît.
Vous voulez combien?
3.
Maintenant?
Bah, c'est marqué, vous l'avez marqué tout à l'heure.
Ah, vous me dites semaine prochaine. <laughs>
Non, c'était pour tout, c'était pour maintenant. Et je vous paye la semaine prochaine.
Ah, d'accord.
Ah bah alors, c'est mal entendu. Ouais. Non, j'ai dit que vous voulez fassiez là et je vous paye la semaine prochaine.
D'accord, sûr?
Pas pour la semaine prochaine.
Sûr?
Bah oui, c'est sûr. Bah bien sûr que oui.
D'accord.
Je fais pas de promesses inutiles, moi.
Attendez, je finis là avant. Je finis là d'abord. Ah, je compris, vous faites savoir pour semaine prochaine.
Non, parce que tout à l'heure, j'ai dit bien. Non, j'ai dit, vous me le préparez là, pour en manger tout de suite et je vous paye la semaine prochaine.
Oui. D'accord, d'accord, d'accord.
Vous n'avez pas compris.
Non, je ne comprends pas.
Ah non. Vous inquiétez pas, il n'y a pas de problème.
Attends un peu, je finis nem crevettes.
Oui, allez-y. Non, mais bon. Non, mais il n'y aura pas de souci. Moi, quand je dis quelque chose, voilà. Et je vous dis, je connais tout le monde à Torquay.
Oui.
Il y en a trois qui sont arrivés, les trois, je les connais.
Très très chaud, attention.
Très chaud. Bon, on va faire avec alors. Merci bien. Bon, à la semaine prochaine alors.
À la semaine prochaine, bon appétit.
Merci madame.
ขอกินก่อนมาจ่ายทีหลัง หลังจากเสร็จงานที่ตลาด Sirin ก็เล่าให้พ่อเลี้ยงถึงเหตุการณ์ทั้งหมด แล้วก็เอาคลิปนี้ให้พ่อเลี้ยงดูด้วยนะคะ พ่อเลี้ยงบอกว่ารู้จักค่ะผู้ชายคนนี้เป็นเด็กในหมู่บ้านเนี่ยแหละ อายุเพิ่ง 30 ต้นๆเอง สมัยที่ผู้ชายคนนี้เป็นนักเรียนนะคะ พ่อเลี้ยงก็ได้สอนแฮนด์บอลเนาะในโรงเรียนก็ได้เจอเขารู้จักเขา แล้วก็รู้ได้ว่าเขานะคะติดแอลกอฮอล์แล้วก็ติดยาจ้า พ่อเลี้ยงบอกอีกด้วยว่าเธอไม่ต้องหวังหรอกว่าเธอจะได้เงินจากเขา Sirin ก็เลยหัวเราะ Sirin ฟังภาษาฝรั่งเศสผิดนะคะ พอรู้ว่าเขาจะมากินก่อนแล้วก็มาขอจ่ายทีหลัง แค่คำนี้ Sirin ก็ไม่หวังแล้วแหละว่าเขาจะกลับมาจ่ายนะคะ เราก็คิดซะว่าเรา ให้ทานเนาะทำบุญไปไม่เป็นไรค่ะปอเปี๊ยะ3อันทำให้เขาหายหิวได้ได้อร่อยได้นะคะ เราก็สบายใจเนาะคิดอย่างนั้น พ่อเลี้ยงยังถามอีกว่าแล้วถ้าสัปดาห์หน้ามาเขามาขอเธออีกล่ะเธอจะให้ไหม <laughs> Sirin ตอบตรงนี้เลยนะคะ ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้จริงๆ ก็ต้องดูสภาพเขาก่อนนะคะ แต่ตอนนี้ Sirin รับรู้แล้วว่าเขาติดแอลกอฮอล์แล้วก็ติดยา ก็เท่ากับว่าเขามีเงินไปเสพสิ่งพวกนี้นะคะ แต่ไม่มีเงินมาจ่ายค่าปอเปี๊ยะ ถ้ามาอีกคราวหน้า ก็ไม่รู้เหมือนกันก็คงจะต้องมีการพูดคุยกันค่ะ นานๆมาทีอะไรอย่างเงี้ย Sirin ให้ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้ามาขอทุกสัปดาห์อย่างเงี้ยไม่ไหวนะจ๊ะ มีมือมีตีนเหมือนกันนะคะ ก็ต้องทำมาหากินนะคะ มีเงินซื้อสิ่งเสพติดได้ แต่ไม่มีเงินซื้อข้าวซื้อปอเปี๊ยะนี่ Sirin ไม่สนับสนุนนะจ๊ะ ถ้าเกิดเป็นคนจนจริงๆ ไม่มีอันจะกินจริงๆ อย่างเงี้ยค่อยว่าไปอย่าง ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ โอ้โหวัวอาเบียนโต